สวัสดีครับ พบกับรายการคุยโลกวันนี้ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกคนไปเปิดโปงเรื่องราวที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นด้านในมาก่อน โลกที่เต็มไปด้วยกลโกงทางเทคโนโลยี การค้ามนุษย์ และคุกเงาที่ไม่มีลูกกรง เรื่องราวของผู้หลงกลที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศ ด้วยความฝันว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นเหยื่อของขบวนการอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ และจุดศูนย์กลางของมันอยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยเลย นั่นคือกัมพูชา
Sihanoukville เมืองท่องเที่ยวชายฝั่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสวรรค์ของนักลงทุนจีน แต่ปัจจุบันกลับถูกขนานนามว่าเป็นมหานครแห่งคอลเซ็นเตอร์ เบื้องหลังตึกสูงและไฟนีออน คืออาคารที่ดัดแปลงเป็นศูนย์โทรหลอก ศูนย์ฟอกเงิน และห้องขังสำหรับผู้ที่พยายามหลบหนี ในเมืองนี้ทุกเสียงโทรศัพท์ คือเครื่องมือทำร้ายคน และทุกโต๊ะคอมพิวเตอร์ คือห้องสอบสวนที่บังคับให้คนโกงคน
ทุกอย่างเริ่มต้นจากข้อความสั้นๆใน Facebook รับสมัครงานต่างประเทศ เงินเดือนแสน มีที่พักฟรี ทำงานออฟฟิศ ไม่ต้องใช้ภาษาเก่ง มันดูดีเกินจริง แต่หลายคนเชื่อเพราะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ และความฝันอยากมีรายได้สูง ชายหนุ่มคนหนึ่งจากจังหวัดทางภาคอีสาน สมมุติชื่อว่าบอล เขาเล่าว่ามีคนติดต่อมาชวนไปทำงานเป็นแอดมินในต่างประเทศ มีคนดูแลเรื่องเอกสารและค่าเดินทางให้ครบ ทั้งหมดดูเหมือนโอกาสทอง แต่เมื่อข้ามชายแดนไทยกัมพูชา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตา
บอลถูกพาไปยังเมือง Sihanoukville แทนที่จะได้เข้าที่พักหรือออฟฟิศตามที่บอก เขากลับถูกนำเข้าไปในอาคารขนาดใหญ่ มีรั้วเหล็กและยามถือปืนเฝ้าหน้าอาคาร โทรศัพท์และเอกสารถูกยึดไว้ทั้งหมด เขาเริ่มรู้ตัวว่า นี่ไม่ใช่บริษัทจริง ข้างใน มีคนไทย คนจีน คนพม่า และฟิลิปปินส์นั่งเรียงแถวตรงหน้าคอมพิวเตอร์ ทุกคนมีหน้าจอเดียวกัน เป็นโปรแกรมแชทและแพลตฟอร์มหลอกลวง พวกเขาถูกบังคับให้พูดภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษ หลอกเหยื่อให้ลงทุนในคริปโต ถ้าใครพิมพ์ผิด พูดช้า หรือแอบติดต่อคนนอก จะถูกทำโทษทันที
คำว่าทำโทษที่บ่อนพูดไม่ได้หมายถึงการหักเงิน แต่หมายถึงการซ้อมและการกักขัง มีบางคนถูกมัดมือไว้กับเก้าอี้ บางคนถูกช็อตไฟฟ้าเพื่อขู่ไม่ให้พูด และถ้าใครพยายามหนีจะถูกขายต่อให้แก๊งอื่น ราคาชีวิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อคน ใช่ครับ คนถูกซื้อขายเหมือนสินค้า
องค์กรสิทธิมนุษยธรรม Amnesty International รายงานไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ว่า มีแรงงานกว่า สองแสน คนทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้ โดยเฉพาะในกัมพูชา เมียนมา และลาว ซึ่งถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการของบริษัทปลอมที่จดทะเบียนภายใต้ชื่อภาษาจีน เจ้าหน้าที่ในพื้นที่บางคนอาจมีส่วนรู้เห็น เพราะมีรายงานว่ามีการจ่ายส่วยรายเดือน เพื่อให้ค่ายคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้อยู่รอดได้
ในห้องโถงมืดนั้นมีเพียงแสงจากจอคอมพิวเตอร์ และเสียงหัวหน้าตะโกนเป็นภาษาจีนว่า เร็วเข้า หลอกให้โอนเพิ่มอีก บอลบอกว่าทุกวันเขาต้องสร้างโปรไฟล์ปลอมในโลกออนไลน์ทำทีเป็นนักลงทุน เป็นคนรัก หรือแม้แต่หมอฝรั่งใจดี เพื่อหลอกให้เหยื่อโอนเงินเข้าระบบ พวกเขาถูกฝึกให้ใช้คำพูดที่อ่อนโยน ถูกสอนให้รู้ว่าความเชื่อใจของคน คือช่องทางทำเงินที่ง่ายที่สุด
หลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งนี้ ไม่ได้อยู่ไกลเลย มีทั้งคนไทย มาเลเซีย ไต้หวัน และแม้แต่คนยุโรป พวกเขาถูกหลอกให้ลงทุนในแพลตฟอร์มเทรดปลอม มีหน้าเว็บจริง ระบบแชทจริง แต่ไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นจริงเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อเหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีครั้งแรก ระบบจะทำให้เหมือนว่ากำลังได้กำไร แต่เมื่อโอนเพิ่ม ระบบก็จะหยุด และเงินทั้งหมดก็หายไปในพริบตา ทั้งหมดนี้ควบคุมจากห้องโถงเล็กในเมือง Sihanoukville ที่บอลอยู่
หนึ่งในเหยื่อคือวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเชียงใหม่ เธอเล่าว่าถูกหลอกโดยชายจีนที่ชื่อว่าแอเล็กซ์ เขาทำให้เธอเชื่อว่ากำลังคบกันจริง และจะย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก่อนจะชวนให้เธอลองลงทุนเล็กๆ ประมาณ สามพัน บาท แต่ไม่นานก็กลายเป็น สามแสน บาท และทั้งหมดหายไป เมื่อเธอรู้ตัว ชายคนนั้นก็หายไปจากทุกช่องทาง แต่เบื้องหลังคือทีมของบอลและเพื่อนๆที่ถูกบังคับให้หลอกอยู่ในอาคารนั่นเอง
บอลพยายามหนีหลายครั้ง แต่ทุกครั้งจะมีรปภติดอาวุธคอยเฝ้าประตู เขาถูกขู่ว่าถ้าหนีได้ เขาจะไม่มีโอกาสได้กลับไทยอีกเลย มีคนเคยหนีสำเร็จเพียงไม่กี่ราย และทั้งหมดมีบาดแผลสาหัส จนกระทั่งวันหนึ่ง บอลถูกขายต่อไปยังค่ายใหม่ ที่นั่นเขาได้เจอกับแรงงานคนไทยอีกหลายสิบชีวิต และได้รู้ว่าไม่ใช่เขาคนเดียวที่ถูกหลอก แต่เป็นขบวนการที่มีอยู่ทั่วประเทศ
นี่ไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรมทั่วไป แต่มันคือระบบเศรษฐกิจมืดที่เติบโตอย่างมหาศาล เบื้องหลังมีทั้งนักลงทุนจีน กลุ่มอาชญากรรมไซเบอร์จากไต้หวัน และนายทุนท้องถิ่นในกัมพูชาที่ร่วมมือกัน พวกเขาเรียกแรงงานเหล่านี้ว่าผู้เชี่ยวชาญการตลาด แต่ความจริงมันคือนักโทษในคุกดิจิทัลที่ไม่มีวันรู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน
ทุกวันนี้ ตึกไหลบังในเมือง Sihanoukville ยังคงเปิดไฟอยู่ตลอดคืน ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีนักท่องเที่ยว มีเพียงแสงจากจอคอมพิวเตอร์หลายร้อยเครื่อง และคนอีกนับพัน ที่ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะรอดหรือไม่
และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องจริงทั้งหมด ในตอนต่อไปเราจะพาคุณผู้ฟังเข้าไปลึกกว่านี้ เข้าไปสู่คุกที่ไม่มีลูกกรง ที่คนต้องหลอกคนเพื่อมีชีวิตรอด
เมื่อแสงอาทิตย์ตกดินที่เมือง Sihanoukville เมืองที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยคาสิโน ห้างหรู และรีสอร์ทริมทะเล วันนี้มันกลายเป็นเมืองร้างที่ปกคลุมด้วยไฟนีออนสีแดงจากป้ายภาษาจีน ทุกตึกดูเหมือนสำนักงานทั่วไป แต่ภายในคือคุกไซเบอร์ ที่คนเป็นหมื่นติดอยู่ข้างใน ไม่มีเสียงโซ่ตรวน แต่มีเสียงแป้นคีย์บอร์ด ไม่มีผู้คุมในเครื่องแบบ แต่มีชายถือปืนเดินอยู่ทุกชั้น
คุกที่ไม่มีลูกกรงคำนี้ไม่เกินจริงเลย เพราะแรงงานที่ถูกล่อลวงมาที่นี่ ไม่มีใครหนีออกไปได้ง่าย ๆ พวกเขาถูกยึดพาสปอร์ต โทรศัพท์ และเงินทั้งหมด ทุกการเคลื่อนไหวถูกบันทึกด้วยกล้องวงจรปิด แม้แต่ตอนกินข้าวหรือเข้าห้องน้ำก็ยังมีคนเฝ้ามอง มีเพียงคีย์บอร์ดและหน้าจอที่พวกเขาใช้ทุกวัน แต่เครื่องมือทำงานเหล่านี้ กลับเป็นเครื่องจองจำที่ผูกชีวิตพวกเขา ไว้กับโลกแห่งการหลอกลวง
บอลชายหนุ่มจากภาคอีสานที่เราพูดถึงในตอนที่แล้ว เล่าว่าเขาต้องนั่งทำงานวันละ สิบสี่ ชั่วโมง หน้าที่ของเขาคือการคุยกับเหยื่อออนไลน์ โดยใช้บัญชีปลอมที่หัวหน้าเตรียมให้ บอลต้องทำให้เหยื่อหลงเชื่อว่ากำลังเจอกับเพื่อนใหม่ คนรัก หรือที่ปรึกษาด้านการลงทุน เขาบอกว่าทุกครั้งที่หลอกสำเร็จ เขารู้สึกเหมือนกำลังฆ่าคนทางอ้อม แต่ถ้าไม่ทำเขาจะถูกทำโทษทันที
การลงโทษมีหลายแบบ เริ่มจากการตะโกนด่า การตบหน้า ไปจนถึงการกักขังในห้องแคบๆไม่มีแสง บางคนถูกบังคับให้ยืนทั้งวันโดยไม่ให้กินข้าว บางคนถูกจับมัดกับเก้าอี้แล้วช็อตไฟฟ้า เสียงร้องของผู้ถูกลงโทษ คือเสียงที่แรงงานทุกคนได้ยินจนชินชา ไม่มีใครกล้าเหลียวมอง เพราะรู้ว่าถ้ามองอาจเป็นคิวของตัวเองต่อไป
ที่นี่เขาเรียกหัวย่าว่า supervisor แต่แท้จริงคือผู้คุมที่ได้รับอำนาจจากเจ้าของตึก เจ้าของส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนจีนหรือไต้หวันที่เข้ามาซื้ออาคารทั้งหลัง แล้วดัดแปลงเป็นศูนย์ปฏิบัติการ ตึกแต่ละหลังมีรั้วสูงและยามติดอาวุธ ภายนอกอาจดูเหมือนบริษัทไอที แต่ภายในคือเรือนจำที่แบ่งโซนตามภาษา ห้องภาษาอังกฤษ ห้องจีน ห้องไทย และห้องอินโดนีเซีย
แรงงานทุกคนถูกบังคับให้เรียนสคริปต์หลอกเหยื่อ ทุกประโยคถูกเขียนอย่างละเอียด เช่น สวัสดีครับ ผมเทรดคริปโตมาหลายปี ถ้าคุณอยากลอง ผมช่วยสอนได้ฟรี หรือ สวัสดีค่ะ เราเป็นที่ปรึกษาการเงินจากบริษัทในสิงคโปร์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักลงทุนใหม่ เสียงเหล่านี้ถูกส่งออกไปทั่วโลกผ่านอินเทอร์เน็ต แต่ต้นทางของมันอยู่ในห้องโถงเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยคนถูกขัง
ภายในตึกหนึ่ง มีแรงงานราว สี่ร้อย คน แบ่งออกเป็นทีมหลอกและทีมเทคนิค ทีมหลอกมีหน้าที่พูดคุยกับเหยื่อ ส่วนทีมเทคนิคทำหน้าที่ดูแลเว็บไซต์ปลอม ระบบชำระเงิน และบัญชีฟอกเงิน เงินที่ได้จากการโกงจะถูกโอนต่อหลายชั้น ผ่านบัญชีในฮ่องกง สิงคโปร์ และดูไบ
สุดท้ายจะไปจบที่บัญชีของนายทุนจีนในสีนุวิล
รายงานของ Reuters และ France ยี่สิบสี่ เคยเปิดเผยข้อมูลว่า เครือข่ายนี้สร้างรายได้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์ มีบางบริษัทจดทะเบียนในชื่อเทคโนโลยีหรือเกมออนไลน์ แต่แท้จริงแล้วเป็นศูนย์กลางธุรกิจหลอกลวงโลก เจ้าหน้าที่ในกัมพูชาหลายคนยอมรับว่า มีการจ่ายสินบนเพื่อให้บริษัทเหล่านี้ดำเนินการได้ตามปกติ แม้จะมีข่าวการหนีหรือการตายของแรงงาน ก็ถูกปิดข่าวไว้ภายใน
บอลเล่าว่ามีคนไทยคนหนึ่งในค่าย พยายามหนี เขาแอบไต่กำแพงตอนกลางคืน แต่ถูกจับได้ก่อนถึงถนนใหญ่ วันรุ่งขึ้น เขาถูกนำมาตรงกลางห้องทำงาน และหัวหน้าสั่งให้ทุกคนมองดู ชายคนนั้นถูกทำร้ายต่อหน้าทุกคน เพื่อเป็นตัวอย่าง หลังจากนั้น เขาถูกหายตัวไป ไม่มีใครได้เห็นอีกเลย
มีแรงงานบางคนต้องขายต่อเหมือนสินค้า เมื่อทำงานไม่ได้ตามเป้า หรือสุขภาพแย่ลง เจ้าของค่ายจะขายต่อให้ศูนย์อื่นในราคาประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อหัว บางคนถูกขายต่อไปถึง สี่ถึงห้า ครั้ง ทุกครั้งที่ถูกขาย คือการเริ่มต้นชีวิตในนรกแห่งใหม่ และไม่มีใครรู้ว่า เมื่อไหร่จะถึงคิวของตัวเอง
กลางคืนในค่ายเงียบกริบ ไฟในอาคารไม่เคยดับ เพราะหัวหน้าเชื่อว่าแสงไฟช่วยควบคุมคน กล้องวงจรปิดติดทุกมุม แม้กระทั่งตรงเตียงนอน บอลบอกว่าเขาแทบไม่ได้หลับจริงๆเลย ทุกครั้งที่ลืมตาขึ้นมา จะเห็นเพื่อนแรงงานไทยนั่งมองหน้าจอแบบหมดอารมณ์ ทุกคนเหมือนกันหมด ไม่มีอนาคต ไม่มีอิสระ และไม่มีชื่ออีกต่อไป
เมื่อมีแรงงานเสียชีวิต จากการทรมานหรือป่วย ศพจะถูกนำออกไปกลางดึกโดยรถตู้สีดำ ไม่มีใครรู้ว่าถูกนำไปไหน มีแต่ข่าวลือว่า บางศพถูกฝังไว้ในพื้นที่ก่อสร้าง หรือทิ้งลงทะเลใกล้ชายฝั่ง แต่แม้จะน่ากลัวกระยัง ยังมีแรงงานใหม่ๆถูกพาเข้ามาทุกสัปดาห์ ขบวนการนี้ไม่เคยหยุด เพราะความโลภของคนยังคงต่อเนื่อง
สิ่งที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ บางคนร่วมมือ เพราะต้องอยู่รอด แรงงานบางส่วนยอมทำงานเต็มใจหลังถูกบังคับมานาน เพราะพวกเขารู้ว่า ถ้าไม่ทำจะไม่มีโอกาสได้ออกไป บางคนเริ่มเชื่อว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของระบบนี้จริงๆ เหมือนกับนักโทษที่ยอมเป็นผู้คุม
เจ้าหน้าที่จากองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เคยเข้าไปตรวจสอบบางพื้นที่ในจังหวัดพระสีหนุ แต่ก็ถูกปฏิเสธการเข้าพื้นที่หลายครั้ง เพราะอ้างว่าเป็นเขตนิคมเอกชนของต่างชาติ นั่นทำให้การสืบสวนของนานาชาติทำได้ยากมาก ข้อมูลจากอินเตอร์โพลระบุว่า เครือข่ายนี้มีความเชื่อมโยงกับมาเฟียจีน และกลุ่มทุนสีเทาซึ่งแทรกตัวอยู่ในหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ปี สองพันยี่สิบสี่ มีการบุกทลายค่ายหนึ่งใน Sihanoukville โดยตำรวจไทย กัมพูชา เจ้าหน้าที่พบแรงงานกว่า ห้าร้อย คนจากหลายประเทศ ในนั้นมีคนไทยเกือบ หกสิบ คน ทั้งหมดอยู่ในสภาพโทรมและอ่อนแรง มีคอมพิวเตอร์กว่า หนึ่งพัน เครื่อง โทรศัพท์กว่า สามพัน เครื่อง และเอกสารปลอมจำนวนมากถูกยึดไว้เป็นฐาน แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ มีบางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นพยายามห้ามสื่อเข้าไปถ่ายภาพ
หลังการบุกค้นครั้งนั้น รัฐบาลกัมพูชาประกาศว่า จะกวาดล้างขบวนการคอลเซ็นเตอร์ให้หมดภายในปีถัดไป แต่ความจริงที่เกิดขึ้นกลับตรงข้าม เพราะค่ายใหม่ๆ ย้ายไปตั้งในจังหวัดอื่น หรือข้ามไปตั้งอยู่ในฝั่งชายแดนเมียนมาแทน มันคือเกมแมวไล่หนูที่ไม่มีวันจบ
ทุกครั้งที่มีแรงงานหลุดรอดออกมา พวกเขาจะกลายเป็นพยานสำคัญ แต่ก็ต้องอยู่ในความเสี่ยง เพราะเครือข่ายนี้มีเครือข่ายกว้างขวาง มีข่าวลือว่า บางคนที่ให้การกับตำรวจหายตัวไปอย่างลึกลับ บอลเองเคยให้การกับเจ้าหน้าที่ไทยหลังกลับมา เขาบอกว่าผมรอดมาได้ เพราะมีคนช่วยจาก เอ็น จี โอ แต่แม้จะออกมาได้แล้ว เขายังฝันร้ายถึงตอนอยู่ในค่ายทุกคืน
สิ่งที่น่าตกใจคือ ทุกวันนี้ยังมีโฆษณาจ้างงานใน Facebook ที่ใช้ข้อความเหมือนเดิม งานออฟฟิศต่างประเทศรายได้ดี มีที่พักฟรี แม้จะมีข่าวมากมาย แต่คนยังหลงกล เพราะความยากจนทำให้พวกเขายอมเสี่ยง มันคือกับดักที่ไม่เคยหายไป และตราบใดที่โลกออนไลน์ยังเปิดช่องทางให้หลอกได้ง่าย คุกไซเบอร์แห่งนี้ก็จะยังคงอยู่
ในตอนหน้า เราจะพาคุณผู้ฟังไปเปิดเบื้องหลังเครือข่ายใหญ่ระดับโลก ว่าทำไม ประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชา ถึงกลายเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมไซเบอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไทยคือผู้ได้ประโยชน์ที่แท้จริงจากขบวนการนี้
ในโลกของอาชญากรรมไซเบอร์ ไม่มีพรมแดน ไม่มีขอบเขต และไม่มีใครรู้ว่าศูนย์กลางจริง ๆ อยู่ที่ไหน แต่ชื่อหนึ่งที่ปรากฏในทุกเอกสารสืบสวน คือกัมพูชา เมืองที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยว กลายเป็นเครือข่ายโกงระดับโลก และคุกที่ไม่มีลูกกรงกลับเป็นศูนย์บัญชาการของสงครามหลอกลวงดิจิทัล
สิ่งที่เกิดขึ้นในเมือง Sihanoukville ไม่ได้เป็นแค่เรื่องภายในประเทศ แต่มันคือผลพวงของการลงทุนจีนที่ไร้การควบคุม หลังจากรัฐบาลกัมพูชาเปิดเมืองให้ชาวจีนเข้ามาลงทุน เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ตึก คาสิโน และศูนย์เทคโนโลยีจำนวนมากผุดขึ้นทั่วเมือง เงินหลายพันล้านดอลลาร์ไหลเข้ามาในเวลาไม่กี่ปี แต่เมื่อจีนเริ่มกวาดล้างการพนันออนไลน์ในประเทศของตนเอง กลุ่มทุนสีเทาจำนวนมากก็ย้ายฐานมายังกัมพูชา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอาณาจักรคอลเซ็นเตอร์
ขบวนการนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด เพราะมันไม่ได้มีแค่คนหลอกคน แต่มีระบบบริหารจัดการแบบบริษัทข้ามชาติ
ด้านบนสุดคือนักลงทุนใหญ่ มักเป็นชาวจีนหรือไต้หวัน พวกเขาเช่าอาคารขนาดใหญ่ สร้างระบบอินเทอร์เน็ตแยกเฉพาะ มีเซิร์ฟเวอร์ในต่างประเทศ ทีมไอที ฝ่ายฝึกอบรม และฝ่ายควบคุมข้อมูล แต่ละชั้นของอาคารจะมีหัวหน้าทีมที่ทำงานเหมือนผู้จัดการบริษัท มีตาราง เค พี ไอ มีโบนัส มีโทษ และมีการประเมินผลงาน เพียงแต่ผลงานคือจำนวนเงินที่หลอกได้ในแต่ละวัน
ระบบนี้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เว็บไซต์หลอกลงทุนถูกออกแบบโดยโปรแกรมเมอร์จริง มีกราฟขึ้นลง มีระบบถอนเงินจำลอง และมีฝ่ายบริการลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ยังเคยยอมรับว่า บางแพลตฟอร์มถูกสร้างเหมือนของจริงจนแยกไม่ออก เมื่อเหยื่อเริ่มเชื่อ พวกเขาจะถูกชักชวนให้ลงทุนเพิ่มเรื่อยๆ จนกระทั่งระบบแช่บัญชี หรือที่เรียกว่า Freeze Mode ทำงาน และเงินทั้งหมดหายไปในพริบตา
ข้อมูลจากองค์กร Global Anti-Scam Alliance ระบุว่า ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพียงปีเดียว ความเสียหายจากคอลเซ็นเตอร์ทั่วเอเชีย มีมูลค่ากว่า หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของต้นทางมาจากค่ายในกัมพูชา และที่น่าสนใจคือ เครือข่ายนี้ไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่เชื่อมโยงกับกลุ่มในเมียนมา ลาว และฟิลิปปินส์ด้วย ทุกประเทศมีคุกไซเบอร์ของตัวเอง
แรงงานที่ถูกหลอกลวงเข้าไปทำงาน ไม่ได้ถูกมองเป็นแค่เหยื่อเท่านั้น แต่ยังเป็นอาวุธของกระบวนการนี้ พวกเขาถูกบังคับให้หลอกคนชาติเดียวกัน พูดภาษาเดียวกัน เข้าใจวัฒนธรรมเดียวกัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงหลงกลคนไทยด้วยกันได้ง่ายขึ้น เพราะเบื้องหลังปลายสายคือเสียงของคนที่พูดคำว่า พี่ครับ อย่างจริงใจ แม้ในใจจะสั่นด้วยความกลัว
กัมพูชาในวันนี้มีตึกหลายร้อยหลังที่ยังดำเนินกิจการลักษณะนี้อยู่ แม้รัฐบาลจะประกาศกวาดล้าง แต่แหล่งข่าวจากองค์กรสิทธิมนุษยชนบอกว่า พวกเขาเพียงย้ายที่ไม่ได้หยุดทำงาน บางค่ายย้ายจาก Sihanoukville ไปยังพนมเปญ บางส่วนข้ามไปตั้งฝั่งลาวและเมียนมา โดยเฉพาะบริเวณชายแดนที่แทบไม่มีการควบคุมของรัฐ
รายงานของ Amnesty International ยังระบุอีกว่า แรงงานในค่ายเหล่านี้มีทั้งชาวไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย บังกลาเทศ และแอฟริกา พวกเขาถูกหล่อลวงผ่านโฆษณาออนไลน์แบบเดียวกัน และทั้งหมดถูกควบคุมโดยระบบหนี้สินบังคับ นายทุนบอกว่าพวกเขาจ่ายค่าเดินทางให้ ดังนั้น แรงงานต้องทำงานใช้หนี้ก่อนจะกลับบ้านได้ มันคือรูปแบบใหม่ของการค้ามนุษย์ยุคดิจิทัล
สิ่งที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้นคือการฟอกเงิน เพราะเมื่อเงินถูกหลอกมาจากเหยื่อทั่วโลก มันจะไหลผ่านหลายประเทศในเวลาไม่กี่นาที มีการใช้คริปโตเคอเรนซีเพื่อซ่อนร่องรอย ใช้บัญชีในฮ่องกงและดูไบเป็นทางผ่าน และจบลงที่บัญชีผีของบริษัทปลอมในยุโรปตะวันออก เรียกได้ว่ามันคือเครือข่ายฟอกเงินที่ใหญ่กว่าบันทังเถื่อนอีก
หน่วยงานด้านความมั่นคงไซเบอร์ของสิงคโปร์เคยเผยว่า เครือข่ายในกัมพูชาเชื่อมโยงกับแก๊งใหญ่ในจีนตอนใต้ ชื่อฉางเฉิง มีพนักงานกว่า สองหมื่น คนกระจายอยู่หลายประเทศ และทำงานประสานกันแบบบริษัทจริง ข้อมูลนี้ตรงกับที่ตำรวจไทยพบ เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ มีการจับผู้ต้องหาไทยในกรุงเทพ ที่มีหน้าที่รับโอนเงินจากเหยื่อในยุโรป และส่งต่อไปยังกัมพูชา โดยได้รับค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ต่อธุรกรรม
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาอาชญากรรมอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นภัยความมั่นคงระดับภูมิภาค เพราะเมื่อเงินผิดกฎหมายจำนวนมหาศาลไหลเวียนในระบบเศรษฐกิจ มันสามารถซื้อทุกอย่างได้ ตั้งแต่ที่ดิน business ไปจนถึงเจ้าหน้าที่รัฐ และนั่นทำให้คุกสายลับเหล่านี้ดำรงอยู่ได้อย่างเปิดเผย
ในอีกมุมหนึ่งก็มีคนที่พยายามต่อสู้ กลุ่ม เอ็น จี โอ จากไทยและต่างประเทศ เช่น Freedom Now และ Justice for Workers พยายามช่วยเหลือแรงงานที่หลุดออกมา พวกเขาเปิดศูนย์พักพิง ให้การรักษา และช่วยส่งกลับประเทศ แต่หลายคนกลับพูดเหมือนกันว่า ถึงร่างกายจะได้กลับมา แต่ใจก็ยังติดอยู่ในคุกนั้นตลอดเวลา
บอลหนุ่มอีสานที่เคยอยู่ในค่าย ตอนนี้ทำงานอาสากับองค์กรช่วยเหลือเหยื่อรายอื่น เขาบอกว่า ผมอยากให้เรื่องของผมเป็นเรื่องสุดท้ายที่เกิดขึ้น เขายังจำได้ถึงเพื่อนร่วมค่ายหลายคนที่หายไป และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง เขาจะเผลอกลับไปคิดว่า เป็นเสียงที่ต้องหลอกใครอีกคนหรือเปล่า
ทุกวันนี้บอลยังคงทำงานกับตำรวจไทยในการให้ข้อมูล เขายอมเปิดเผยใบหน้าในสื่อเพื่อเตือนคนอื่นไม่ให้หลงกลอีก อย่าเชื่อคำว่า เงินเดือนแสนที่พักฟรี เขาพูดเสียงสั่น เพราะรู้ดีว่าโฆษณาสั้นๆนั้น พาเขาไปสู่นรกที่ไม่มีวันลืม
คำถามสำคัญคือ จะหยุดกระบวนการนี้ได้อย่างไร คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่กัมพูชาเท่านั้น แต่อยู่ที่ทุกประเทศที่มีคนถูกหลอก ตราบใดที่ยังมีคนยอมโทรโอนเงิน ตราบใดที่ยังมีคนเชื่อในข้อความปลอม และตราบใดที่โลกออนไลน์ยังไร้ขอบเขต กระบวนการนี้ก็ยังมีเชื้อไพลให้ดำรงอยู่ต่อไป
นี่ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของความโลภและความสิ้นหวัง เพราะพวกเหยื่อที่ถูกหลอก ล้วนเริ่มจากความหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สุดท้ายกลับจบในคุกไซเบอร์ที่พวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองเข้าไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่
วันนี้คุกสายลับในกัมพูชาอาจยังคงทำงานอยู่ แต่เสียงของคนที่รอดออกมาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลหลายประเทศเริ่มกดดันให้มีการร่วมมือระหว่างประเทศ และมีการสร้างฐานข้อมูลเหยื่อร่วมกันเพื่อไล่ปิดเส้นทางเงินผิดกฎหมาย แม้มันจะเป็นการต่อสู้ที่ยาวนาน แต่ทุกเสียงที่กล้าเล่าเรื่องจริง คือก้าวสำคัญของความยุติธรรม
ในโลกที่เทคโนโลยีเชื่อมต่อคนทั้งโลก อาชญากรรมก็เดินทางได้เร็วไม่ต่างกัน แต่ความจริงก็เดินทางได้เช่นกัน หากมีคนกล้าเปิดเผย และวันนี้รายการคุยโลกวันนี้ ขอส่งต่อเสียงของผู้ที่ถูกหล่อลวง เพื่อเตือนให้เรารู้ว่า โอกาสที่ดูดีเกินจริง อาจเป็นกับดักที่ไม่มีทางออก
เพราะเบื้องหลังของคำว่า งานดี เงินเดือนสูง อาจไม่ใช่ฝันที่รออยู่ข้างหน้า แต่เป็นคุกที่ไม่มีลูกกรงที่คนต้องหลอกคนเพื่อมีชีวิตรอด ขอให้เรื่องนี้เป็นสัญญาณเตือนทุกคนให้ระวัง และไม่ตกเป็นเหยื่อของโลกดิจิทัลที่โหดร้าย
และนี่คือทั้งหมดของสารคดีพิเศษวันนี้ ในคุกสายลับ ชีวิตของผู้หลงกลแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้ และข้อคิดในการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังในโลกออนไลน์
ขอบคุณที่ติดตามรายการคุยโลกวันนี้ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในประเด็นร้อนทั่วโลกที่คุณควรรู้ เร็วๆนี้